AI หรือว่า Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ นี่ไม่ใช่คำใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นศัพท์ที่คนพูดกันมานานแล้ว และหลายคนก็เริ่มเข้าใจมันลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คำถามที่ว่าแท้จริงแล้ว AI คืออะไรกันแน่ และมันน่ากลัวขนาดที่จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในการทำงานด้านต่างๆ ในอนาคตจริงไหม ลองมาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้อย่างแน่ชัดว่า AI คืออะไร ลองไปฟังคำตอบว่า AI คืออะไรจาก AI กันครับ Siri AI คืออะไรครับ
หมายถึงความฉลาดเทียมที่สร้างขึ้นให้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต
เห็นไหมฮะ Siri นี่แหละครับ คือ AI ครับ มันคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการบางสิ่งบางอย่างแทนมนุษย์ แล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วย เพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ่นยนต์ที่จับต้องได้เสมอไป แต่มันสามารถเป็นระบบที่ซ่อนอยู่ มันเป็นอัลกอริทึมนั่นเองครับ จริงๆแล้ว AI เริ่มเข้ามาจัดการบริหารงานให้กับมนุษย์หลาย ๆ ด้านมาหลายปีแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังขยายขอบเขตอำนาจหน้าที่และความสามารถไปเรื่อย ๆ ด้วยเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างนี่แหละ และณตอนนี้ครับเมื่อเทคโนโลยีของบริษัทต่างๆ ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกบริษัทก็เริ่มพยายามจะค้นหาวิธีใหม่ ๆ ในการคิดค้นและก็ขยายขอบเขตศักยภาพของ AI อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฟังในมุมหนึ่งมันดูอลังการมากๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งคำถามก็คือ แล้วแบบนี้ AI จะครองโลกไหม มันจะเข้ามาแทนที่มาทำงานแทนมนุษย์แบบเบ็ดเสร็จหรือเปล่า คำตอบก็คือมีสิทธิ์ครับ หลังจากที่บริษัทยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นบริษัทเทคของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft หรือแม้แต่ Amazon แล้วก็ Meta 4 บริษัทนี้ทำการปลดพนักงานทั่วโลกรวมๆแล้วนับแสนคนตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งอาจจะด้วยนโยบายใหม่นะครับการประหยัดคอส แต่มุมหนึ่งหลายคนบอกว่าเพราะมีตำแหน่งหน้าที่ของมนุษย์หลายตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็น และคอมพิวเตอร์สามารถทดแทนได้ครับ และหลังจากนี้ก็จะมีข่าวการเปิดตัวระบบอัจฉริยะตามมามากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่ปีที่ผ่านมาแชทบอทอัจฉริยะของค่ายต่างๆ เริ่มถูกเปิดตัวออกไปแล้วนะครับ จนเราได้ยินคำนี้ครับ Chat GPT หลายคนบอกว่าเอ้ยรู้ว่ามันคืออะไร ลองใช้งานแล้วด้วย Amazing มากๆ ในขณะที่หลายคนบอกโอ้ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะ ส่วนบางคนก็บอกว่าไม่นะ นี่มันแทบจะเป็นจินนี่แล้ว และตอนนี้ใช้แล้วสนุกมากๆ หรือหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Chat GPT คืออะไร อธิบายเพิ่มเติมครับ Chat GPT ก็เป็นระบบ AI แบบหนึ่งที่เปิดตัวไปตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2022 และมันก็สั่นสะเทือนวงการทำงานของมนุษย์ทั่วโลกครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีของโลก 3 รายอย่าง Microsoft Google และไป่ตูของจีน ตอนนี้ต่างกำลังทุ่มเทเม็ดเงินแข่งขันกัน เร่งพัฒนานะครับเจ้ามันสมองของแชทบอทอัจฉริยะกันอย่างดุเดือด ให้มันตอบโจทย์ ให้มันสามารถทำงานได้ครอบคลุม แล้วก็มีความละเอียดแล้วก็แม่นยำ สมรภูมิของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ทั่วโลกตอนนี้ก็เลยลงทุนกับเจ้า Chat GPT นี้มหาศาลทีเดียว ดังนั้นเรามาดูสถิติกันนิดนึงครับว่ามีการใช้งาน AI ในบริษัททั่วโลกแบบนี้ ในปีนี้ปี 2023 กันมากขนาดไหน สถิติแรกจาก compare.org ระบุเลยนะครับว่า 35% ของบริษัททั่วโลกมีการใช้ AI แล้ว และอีก 42% กำลังศึกษาสำรวจ AI เพื่อนำไปใช้ในอนาคต ส่วนที่เหลืออาจจะยังตามไม่ทัน หรือไม่มีเงินลงทุนเพียงพอ ข้อมูลต่อมาจากบทความของ Tech Jury บอกว่า 91.5% ของธุรกิจชั้นนำลงทุนใน AI อย่างต่อเนื่อง ส่วน Gartner ยังบอกด้วยนะครับว่าความพึงพอใจของลูกค้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 25% ภายในปี 66 ในองค์กรที่ใช้ AI ส่วนบริษัทวิเคราะห์ด้าน IT อย่าง Infotech Research Group ก็บอกด้วยนะครับว่า 44% ของบริษัทเอกชนวางแผนที่จะลงทุนในระบบ AI ในปี 66 ปีนี้ โดยรวมแล้วมีการนำ AI มาใช้อย่างแพร่หลายในธุรกิจ แต่ก็มีการวิเคราะห์กันว่าบริษัทส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ AI เพื่อจะครอบครองโลก หรือว่ามาแทนที่มนุษย์ทั้งหมด แต่มักจะใช้เพื่อทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมันสะดวกรวดเร็ว หรือเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ปรับปรุงบริการลูกค้าและเปลี่ยนแปลงการใช้งานให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล หรือแต่ละหน่วยงานเพื่อเพิ่มผลผลิต เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล วาง strategy นะครับหรือว่าตอบโจทย์ด้านอื่นๆ McKinsey บอกแบบนี้นะครับว่าบริษัทต่างๆ ควรจะจัดลำดับความสำคัญในประเด็นต่อไปนี้ที่เกี่ยวกับการใช้งาน AI 1. สำคัญมากๆ ความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security 2. การปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่า compliance 3. ความสามารถในการอธิบายหรือว่า explainability และสุดท้าย 4 ก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือว่า personal privacy ถ้าการใช้งาน AI มันไปลุกล้ำหรือมันมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ 4 หัวข้อนี้ AI นั้นๆ ควรจะถูกควบคุม เพราะมันอันตรายและน่ากลัวเกินไป อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็ตอนนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายเหมือนที่ผมใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือเรื่องของการค้นหาด้วยเสียง และเจ้าโปรแกรม AI เหล่านี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาในชื่อของ Alexa บ้างอย่างของ Amazon หรือว่า Siri บ้างของ Apple เหมือนที่เราใช้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนเริ่มผลิตกันแบบนี้ แล้วปรากฏว่าปีที่ผ่านมาก็มีสถิตินะครับว่ามันถูกใช้งานมากที่สุดบนสมาร์ทโฟนนั่นเอง ถามว่าเพราะอะไรก็เพื่อช่วยเร่งการทำงานให้มันสะดวกแทนที่ต้องมานั่งพิมพ์นั่ง search ก็แค่พูดสั่ง และสุดท้ายมันก็ช่วยงานเรา ข้อมูลของ TechJury บอกเลยนะครับว่า 97% ของผู้ใช้มือถือใช้ AI ในการค้นหาด้วยเสียงหรือว่า voice command อุปกรณ์หรือว่า devices มากกว่า 4,000 ล้านเครื่อง ให้ผู้ช่วย AI ในการค้นหาด้วยเสียงครับ อ่ะมาถึงเรื่องสำคัญครับก็คือผลกระทบของ AI ต่องาน และอุตสาหกรรมหรือตลาดการจ้างงาน หลายคนเนี่ยแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานะงานของพวกเขาเนื่องจากการเติบโตของ AI และ Machine Learning ซึ่งก็มีการสำรวจเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้พนักงานกว่า 38%คาดหวังว่างานของพวกเขาจะเป็นไปแบบอัตโนมัติมากขึ้นภายในปีนี้ปี 66 และมีถึง 13%ที่คาดว่า AI จะเข้ามากำจัดตำแหน่งทั้งหมดในอุตสาหกรรมของตน ไม่รู้ว่าพวกเขากลัวอยู่หรือเปล่า และแม้ว่าจะมีความเข้าใจในเชิงลบ และก็ความกลัวที่เกิดขึ้นกับ AI แต่เรายังพบนะครับว่าจริง ๆ แล้วในทางกลับกันด้วยเทคโนโลยี AI คาดว่ามันจะทำให้เกิดการสร้างงานมากถึง 12 ล้านตำแหน่ง หรือ 12 ล้านอัตราทั่วโลก มากกว่าที่คาดว่า AI จะเข้ามาทดแทนมนุษย์ซะอีก เพียงแต่ตำแหน่งเหล่านั้น คุณต้องเข้าใจและสามารถทำงานร่วมกับ AI ได้เท่านั้นเอง โดยงานที่คาดว่าจะเป็นที่ต้องการสูงสุดในงานที่เป็นอุตสาหกรรม AI ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ฮะที่ว่ากันว่าปีนี้ทั่วโลกจะต้องการเกือบ100 ล้านนะ จะต้องการถึง 97 ล้านคน รายงานจาก O'Reilly เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าจำแนกตามการใช้งานอุตสาหกรรม จะพบสัดส่วนการใช้ AI แบบนี้ครับ กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือ tech มามากที่สุด 17%ตามด้วยอุตสาหกรรมบริการทางการเงินนะครับพวก FinTech 15%อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ 9%การศึกษา 8 ภาครัฐ 6 โทรคมนาคม 5 ภาคการผลิต 4 ขายปลีกก็ใช้ 4%นะครับ สื่อ 3%ใช้ AI ช่วย พลังงาน 3%การป้องกันความปลอดภัยความมั่นคง 3%เป็นอย่างน้อย แล้วก็ยังมีอื่น ๆ ด้านอื่น ด้านการเกษตรอีกรวม ๆ แล้วกว่า 22%ครับ ข้อเท็จจริงและตัวเลขของแชทบอทและปัญญาประดิษฐ์ที่หลายบริษัทหันมาใช้ AI ก็เพื่อสนับสนุนการให้บริการลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการโต้ตอบกับลูกค้าผ่านแชทบอทจากข้อมูลของ Salesforce ชัดเจนนะครับว่า 23%ของบริษัทด้านการให้บริการลูกค้าใช้ AI เป็นแชทบอทตอบแทนแล้ว IBM รายงานว่าการใช้แชทบอทสามารถลดต้นทุนการบริการลูกค้าได้มากถึง 30%ไม่ต้องใช้คนมานั่งตอบคำถามเดิมๆ ซ้ำๆ ผู้ใช้ 68%ชอบความเร็วที่แชทบอทโต้ตอบไม่ต้องรอแอดมินมาตอบเอง มันเสียเวลา แต่ก็ใช่ว่าไม่มีความท้าทายนะครับ เพราะว่าข้อมูลจากการสำรวจพบว่า 60%ของผู้คนที่ใช้บริการแชทบอทรู้สึกว่าพวกเขายังอยากคุยกับคนตัวเป็นๆ คนที่มี Service Mind คนที่มีเสียงเพราะๆ หรือคนที่สามารถตอบได้เหมือนมนุษย์มากกว่า ผู้คน 60%ยังกังวลว่าแชทบอทไม่เข้าใจคำถามของพวกเขาอย่างแม่นยำถูกต้องหรือลึกซึ้งเพียงพอ ตอนนี้จากข้อมูลของ Providence Research รายงานนะครับว่าขนาดของตลาดโลก AI อยู่ที่ประมาณมูลค่านะ 119,780 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 65 ที่ผ่านมา แต่คาดว่าปีนี้มันจะสูงขึ้นอีก และภายในปี 2573 มูลค่าตลาดของโลก AI จะสูงถึง 1,597,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเติบโตขึ้นอีกอย่างน้อยๆ 15 เท่าหลังจากนี้ ปัจจุบัน AI ถูกใช้งานอย่างหลากหลายมากๆ โดยเฉพาะประเทศชั้นนำของโลกที่เป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อินเดีย แคนาดา เยอรมนี อังกฤษ สเปน บราซิล เม็กซิโก ออสเตรเลีย อิตาลี ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น แต่ก็ใช่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีความท้าทายหรืออุปสรรคที่ทำให้ AI ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ มีการยอมรับปัญญาประดิษฐ์กันมากขึ้น มีการยอมรับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกันมากขึ้น ทุกอย่างร้อนแรงเติบโต แต่จริงๆ แล้วมันก็มีอุปสรรคบางประการที่หลายคนบอกว่าต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ เช่นนะครับทางด้านของ CompTIA หรือว่า CompTIA เนี่ยนะครับได้ระบุอุปสรรค ที่สำคัญต่อการนำ AI มาใช้หนึ่งเลยก็คือมันขาดบุคลากรที่มีทักษะและขาดแคลนการจ้างงาน เพราะว่าแน่นอนว่าต่อให้มี AI ก็ต้องมีคนที่มีทักษะเข้ามาดูแลเจ้า AI เหล่านี้ทำงานควบคู่ไปด้วย ข้อ 2 การใช้ AI ณตอนนี้มันยังไม่สามารถระบุ Metric ROI หรือว่า Return of Investment ได้อย่างชัดเจน ข้อ 3 คือความซับซ้อนของระบบ AI ที่ไม่เท่ากันครับ ข้อ 4 AI เนี่ยโดยเฉพาะ Chat GPT เนี่ยมันขาดธรรมาภิบาลหรือเปล่า อีกหน่อยมันอาจจะถูกนำไปใช้นะครับเพื่อหาข้อมูลที่ควรจะเป็นความลับ แล้วก็มาแพร่หลายสู่กัน หรือบางครั้งมันอาจจะถูกเด็กๆ เอาไปใช้ในการช่วยทำข้อสอบ หรือว่าทำการบ้านจนเด็กๆ ไม่ได้ฝึกคิดเองแบบนี้เป็นต้น และข้อสุดท้ายก็คือ perception เรื่องของการแย่งงาน ในท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ก็กลัว AI จะมาแย่งงาน แล้ววันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์ก็เป็นไปได้ ยังไม่มีบทสรุปนะครับว่าวันนี้เราจะใช้ AI ได้มากมายขนาดไหน มันจะมีบทบาทในชีวิตของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไหม โดยเฉพาะในชีวิตประจำวัน แต่ที่แน่ๆก็คือตำแหน่งงานบางอย่างกำลังจะหายไป ตำแหน่งงานหลายอย่างกำลังจะลดน้อยลงไป และมนุษย์จะมีความจำเป็นหรือสำคัญน้อยลงในหลากหลายอุตสาหกรรม ที่เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์เข้ามาทำหน้าที่แทนคุณได้ มนุษย์สร้าง AI เพราะฉะนั้นเราไม่ควรแพ้ปัญญาประดิษฐ์ที่เราเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ AI พี่ภูกินข้าวอะไรดี